สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมคุณพ่อพาทำนะครับ วันนี้คุณพ่อพาทำนะครับ พามาดูเป็นมันนาของตัวเองนี่แหละครับผมของผมนี่แหละครับนะ ตรงนี้ผมปลูกไป4ไร่นะครับผมนะเป็นมันนา4ไร่นะครับผม ดินของผมตรงนี้ก็เป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับผมนะจะเหมาะมากครับผมนะ คลิปนี้นะครับผมจะพาพ่อพี่น้องมา ดูนะครับว่า เลือกสายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์มันสำปะหลังนะครับในการปลูก ในที่นานะครับว่าสายพันธุ์นี้ดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมนะหรือสายพันธุ์อื่นที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจจะคิดไว้แล้ว เลือกไว้แล้วว่าจะเอามาลงนานะครับลองฟังคลิปนี้นะครับผมนะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ จริงๆแล้วนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังในนาข้าวนะครับเนาะมันเป็นพืชระยะสั้นนะครับอายุสั้นมากนะครับ บางพื้นที่ได้แค่4เดือนกว่าๆนะครับบางพื้นที่ก็ได้5เดือนนะครับผมนะ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ได้ถึง6เดือนนะครับผมนะ นี่ คือสายพันธุ์นะครับแนะนำเลยนะครับนะ ถ้าเป็นภาคอีสานนะครับอีสานบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นพวกพัน81นะครับ72นะครับอันนี้คือลงหัวเร็วนะครับผม เป็นมันสำปะหลังที่ลงหัวเร็วนะครับสร้างหัวใหญ่เร็วนะครับเพราะเป็นพืชอายุสั้นนะครับเนาะเราไม่สามารถที่จะไว้ถึง6เดือนได้นะครับบางพื้นที่อยู่ที่ประมาณ4เดือนกว่านะครับ อย่างเช่นของผมเลยนะครับอายุเต็มที่น่าจะไม่เกิน5เดือนนะครับผมเพราะว่าที่นาของผมอยู่หน้าเขื่อนนะครับก็เวลาชลประทานปล่อยน้ำมานะครับก็จะมาถึงเร็วมากนะครับอาจจะถ้าเราไว้นานนะครับเราอาจจะทำข้าวไม่ทันนะเราอาจจะหว่านกล้าหว่านข้าวไม่ทันก็ได้ใช่ไหมครับเราต้องเอามันออกก่อนเนาะก็คือสายพันธุ์แนะนำเลยนะครับแถวภาคอีสานเราเนาะครับเนาะครับอีสานใต้เราเนี่ยก็น่าจะเป็นพัน71โอ้ย81กับ72นะครับมี2พันเนี่ยนะครับที่ว่าสร้างหัวเร็วมากนะครับให้หัวดกนะครับ ใหญ่ยาวนะครับใน อายุสั้นนะครับผม ในระยะสั้นนี้นะครับบางพื้นที่อาจจะลงเป็นเกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์ก็ลงได้นะครับแต่ว่า เท่าที่พ่อแม่พี่น้องรู้นะครับเกษตรศาสตร์นะครับสร้างหัวช้านะครับผมหัวจะสั้นนะครับป้อมนะ อาจจะไม่ได้น้ำหนักนะครับผมเพราะว่ามันนานี้เราต้องเน้นเป็นน้ำหนักนะครับ เกษตรศาสตร์นี่จะเป็นสายพันธุ์ที่ให้แป้งสูงนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไว้จนเปอร์เซ็นต์แป้งสูงขนาดนั้นใช่ไหมครับก็เปอร์เซ็นต์แป้งจะสร้างอยู่ประมาณ 6-7 เดือนช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งของเกษตรศาสตร์จะดีมากนะครับ อายุมันนาของเราอยู่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเน้นนะครับเป็นเน้นหัวใหญ่ยาวน้ำหนักดีนะครับแนะนำเลยครับพันธุ์นี้นะครับ7ระยอง72นะครับหรือว่า1,081เรานะครับ สามารถสร้างหัวเร็วนะครับ นี่ต้นนี้ผม ผมเสียบนะครับเมื่อวันที่13 ธันวาคม 2566 นะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่18นะครับธันวาคมนะครับเพิ่งผ่านไป5วันนะครับก็มีการงอกนะครับงอกให้เห็นแล้วนะครับมีแตกยอดนะมาแล้วนี่ ไม่ซูมนะครับมีแตกยอดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องดู ต้นนี้ต้นคู่เป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะ <laughs> นี่แตกยอดมาแล้วนี่5วันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ5วันนะครับแต่ต้นนี้จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะ นี่ก็จะเกิดประมาณนี้เลย5วันนะครับแตกยอดมาเป็นทรงพุ่มแล้วนะครับ แตกยอดทุกต้นเลยนะครับผมนะ5วันนะครับ เห็นไหมนี่5วันนะพ่อแม่พี่น้องดูนะ ผมเสียบไป5วันแล้วนะครับผมนะ แนะนำเลยครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับในการปลูกมันนานะครับพืชระยะสั้นที่ สร้างเงินนะครับพืชระยะสั้นที่สร้างเงินนะครับสร้างงานให้กับเกษตรกรได้หลายๆท่านนะครับ สร้างเงิน โอ้ถ้าเกิดใครปลูกเยอะก็ เอาเรื่องนะครับผมนะ ครึ่งแสนเลยนะต่อปีนะ แต่มือพื้นที่สัก10ไร่นะครับผมนะ แต่ต้อง อย่างว่านะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะก็ควรศึกษานะครับตลาดนะครับหรือแนวโน้มนะครับ ราคานะครับปีนี้นะครับ เกษตรกรปลูกมันนากันเยอะมากนะครับ บางคนไม่เคยปลูกเลยนะครับแต่เพิ่งมาปลูกปีนี้แล้วปลูกเยอะด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่ปลูกเล่นๆนะปลูกจริงจังเลยนะครับบางเจ้านะครับพื้นที่มี1ล็อก15ไร่ก็ จัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ก็ วันนี้มันมืดนะนี่เห็นไหม นี่แต่ยอดแล้ว นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับในทางด้านเรื่องราคานะครับเพราะว่า ผลผลิตทางการเกษตรทุกชนิดนะครับที่ออกสู่ท้องตลาดมากนะครับเยอะ ก็จะทำให้ ราคานะครับก็จะ ถูกกดนะครับ <laughs> จากพ่อค้าคนกลางนะครับเนาะอันนี้มันเป็นวัฏจักรของการทำเกษตรอยู่แล้วนะครับนะสิ่งไหนที่ออกตลาดเยอะช่วงนั้นนะครับช่วงนั้นก็ ผลผลิตตัวนั้นก็จะมีราคาที่ต่ำลงนะครับถูกกดราคานะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงข้าวออกข้าวออกก็กดราคาข้าวช่วงมันสำปะหลังออกก็กดราคามันนะช่วงอ้อยออกก็จะกดราคาอ้อยนี่มันเป็นเช่นนี้นะครับผมถั่วเหลืองถั่วเขียวเกษตรคือผลผลิตทุกชนิดของการเกษตรนะครับ นะก็ถึงแนะนำให้พี่น้องพิจารณาให้ดีนะครับในการลงทุนเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรหรอกครับนะมันเป็นการลงทุนทุกอย่างเลยนะครับผมนะ นั่นแหละครับผมวันนี้ก็เลยพามาแนะนำนะครับสายพันธุ์ที่แนะนำเลยนะครับเกษตรกรอีสานใต้บ้านเรานะครับ ช่วงนี้จะเป็นดินทรายนะครับเนาะดินทรายก็จะแนะนำเป็น81นะครับแล้วก็ระยอง72นะครับผมนะ สมัยก่อนจะมี89นะครับแต่ทุกวันนี้89ณปัจจุบันตอนนี้ แทบจะหาได้ยากมากครับ เนื่องจากเขาภูมิต้านทานใน ตัวของสายพันธุ์ 89 เองเขา ด้อยนะครับด้อยเรื่องภูมิต้านทานนะครับ ต้านทานโรคนะครับ ช่วงนี้เป็นโรค ใบด่างนะครับ เข้า กินนะครับ เข้าครอบงำในสายพันธุ์ 89 นะครับทำให้ใบ หยิกใบหยองนะครับ ผมนะการเจริญเติบโตก็จะช้าแล้วก็จะ ต่ำนะครับ เขาเลยไม่นิยมให้ปลูก 89 นะครับ ให้กำจัดทิ้งนะครับโละไปเลยนะครับ สายพันธุ์ 89 ถ้าได้ 89 มานะโอ้โหหัวใหญ่หัวยาวไปพี่น้องเอ้ยนะ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นโรคนะครับ ทางโรงแป้งเขาไม่สนับสนุนให้เกษตรกรปลูกนะครับผมนะ แต่เป็นเกษตรศาสตร์ก็ปลูกได้ครับแต่เป็นเกษตรศาสตร์ 50 นะอันนั้นได้เลยนะครับผมนะ แต่ต้องเป็นเหมาะกับดินเหนียวนะครับผมเกษตรศาสตร์เนาะ ถ้าเป็นระยอง 72 แล้วก็ 81 นี่ใส่กับดินเหนียวนี่ก็จะยากหน่อยนะครับผมดินแข็งแล้ว มันแทงรากไปไม่ได้ไกลนะครับ สู้ดินทรายไม่ได้นะครับสายพันธุ์นี้เหมาะมากดินทรายนี่โอ้โห เสียบบนร่องเนี่ยมันลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยหัวมันอะยาวมากครับ ยาว เกือบเมตรเลยนะครับ บางเจ้าที่ดูแลดีรองพื้นดีก็ได้เป็นเมตรนะครับผมนะ แนะนำเลย 81 นะครับ 72 นะครับ ทุกคนนะ หัวดีมากนะครับผมคลิปนี้นะครับก็พาพี่น้องมา รู้จักกับสายพันธุ์ที่ควร แนะนำในการปลูกเอาอย่างนี้ดีกว่าครับนะ ก็ควรพิจารณานะครับ ศึกษาดูพื้นดินของตัวเองนะครับ ว่าเป็นดินเหนียวหรือดินทรายนะครับนะ ร่วนขนาดไหนนะครับ เหมาะกับสายพันธุ์ไหนนะครับผม โอเคครับผมนะคลิปนี้ต้องจบท้ายไปก่อนนะครับ จบไปก่อนในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ